สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะพา ท่านผู้ชม มาดูนะครับ เทรลเลอร์ คันนี้เป็น รถของ คนดังนะครับ เสี่ยอันนี่แล้วครับผม อันนี้น่าจะทำเป็นเทรลเลอร์ ขึ้นรถ เกี่ยวข้าวนะครับขึ้นรถเกี่ยวข้าวขึ้นรถแมคโครนะครับ โอ้ สุดจัดไปเลยครับ แน่นหนานะครับ ใส่กระดูกกันพื้นยุบอีกนะครับ โอ้โห คันนี้เป็น ฮีโน่เมกานะครับ ฮีโน่เมกา โอ้โครเมียม ฮีโน่เมกา เอ้ามันเป็นแปดน็อตนะครับ เลขคัสซีตรงไหนเนาะ เอฟ ดี แปด เจ เป็นฮีโน่เมกา เอฟ ดี นะครับหัวมีแคป เครื่อง เจ โอ เจ โอ แปด นะครับ ถ้าเป็น เอฟ ดี เจ็ด มันก็จะเป็น เจ โอ เจ็ด นะครับ เอฟ ดี ก็คือตรงนี้นะครับ เอฟ ดี เป็นหัวมีแคปถ้าเป็น เอฟ ซี หัวจะไม่มีแคปครับถ้าเป็น เอฟ จี เนี่ยจะเป็นรถตัวใหญ่รถตัวเจ็ดตันเนี่ยนะครับ เป็นสิบสองล้อ เอ๊ะคัสซีสิบสองล้อ น่าจะเป็นเสริมคานนะครับเพราะว่า ถ้าเป็น เอฟ ดี เนี่ยจะจะไม่ได้เสริมคานนะครับ ตัวนี้เป็นเสริมคาน นี่ครับ เสริมคานหน้า นี่ผมยังไม่เคยทำรถเล็กเลยไม่รู้ทำยังไง มาดูก่อน กระปุกพวงมาลัย อ๋อ นี่ครับ ต่อบูสเตอร์เข้ากับกระปุกพวงมาลัยตรงนี้นะครับ บูสเตอร์มายิงตัวนี้นะครับ น่าจะใส่ หรือไม่ต้องใส่ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆมันจะมีกระบอกไฮดรอลิก ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแปดน็อตนะครับ สิบสองล้อ อ๋อ เพิ่มชุดถังลมไปอีกชุดหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ก็น่าจะเป็น หม้อลม หนึ่งลูกต่อหนึ่งคานนะครับ สี่ สี่ลูก สี่คานพอดีนะครับ เป็นสองเพลานะครับ สองเพลา เป็นแท่นเตี้ย สองเพลานะครับ โอ้ ต่อหนามากเลยครับ มาตรฐานครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟแฟงหกนิ้ว ใช้รางหกนะครับ รางหกแล้วก็ใช้ ไอบีม สี่นิ้วสอดนะครับ แล้วยังมี รางพับมา มาลองประคองตรง แผ่นอีกนะครับ เพราะจะปูแผ่นนะครับ โอ้ มาตรฐาน ต่อไปนี้แข็งแรงมากครับ มีอะไรถังลมตรงอีกลูกหนึ่งนะครับ โอ้โห กระบอกไฮดรอลิก ใหญ่มากครับ โอ้โห กระบอกใหญ่ๆนี่ขึ้นดีครับ กำลังเยอะจะขึ้นช้าหน่อยครับ แต่มัน กำลังจะดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นรางห้านะครับ ห้าปิดหน้า ใช้เหล็กราง เอ่อ เหล็กฉากสองนิ้วนะครับ ทำเป็น ขั้นกระไดนะครับ แล้วก็มีสันในกลางอีกนะครับ นี่ครับ โอ้ โอ้ แจ๋วเลยครับ น่าจะ แปะเลสอีกรอบนึงนะครับ ดูลักษณะนะครับ น่าจะใช้เลสแปะไปอีกรอบนึง แต่หางยาวพอสมควรนะครับนี่ เสียอันก็น่าจะไว้สำหรับไปขึ้น รถหกล้อด้วยนะครับ ไว้ส่งรถลูกค้าหรือว่าไปรับรถนะครับ มันจะได้ใช้งาน ได้หลายหลากหลายนะครับ งานก็ไป เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่นะครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้วครับ อันนี้ต่อไม่ได้ต่ออยู่ที่อู่ผมนะครับ พอดีผมมาธุระ เลยมาเห็นนะครับ มา ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ อืม มีชุดแต่งสวยมากครับเนี่ย ขากระจกนี่ของแท้นะครับ เป็นขาชุบโครเมียมแท้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ขาใหญ่ อืม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม จะต้องเดินทางละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ